สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดิศักดิ์ โฮนอก อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้การทำระบบ Smart Farm IoT ควบคุมการเปิดปิดน้ำผ่านมือถือนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง เพื่องานนวัตกรรมคอมพิวเตอร์ หรือเรียกสั้นๆว่า IoT ครับสำหรับจุดมุ่งหมายของรายวิชานะครับ เมื่อนักศึกษาที่เรียนรายวิชานี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการ การออกแบบ การประยุกต์ใช้งาน Internet of Things นะครับ เพื่อพัฒนาชิ้นงานนะครับ แล้วก็ที่สามารถที่จะพัฒนาชิ้นงานที่มันก้าวหน้าได้อย่างเหมาะสมนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ของรายวิชานะครับ เมื่อเรียนจบแล้วนะครับ ผู้เรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของ Internet of Things นะครับ และมีทักษะการใช้เครื่องมือในการออกแบบ และพัฒนานวัตกรรมด้วย Internet of Things โดยในภาพรวมของรายวิชานี้นะครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้การประยุกต์ใช้งาน IoT ในรูปแบบของ Smart Farm เพื่อใช้ในการเกษตรที่สำคัญนะครับ เช่นการควบคุมการเปิดปิดน้ำด้วยโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชัน โดยเนื้อหาจะเริ่มตั้งแต่การเรียนรู้อุปกรณ์ที่ใช้ในระบบ Smart Farm นะครับ เช่น การรู้จักทำความรู้จักกับบอร์ด ที่ควบคุมด้วยระยะไกลผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย Wi-Fi นะครับรู้จักและประยุกต์การใช้งานเซ็นเซอร์ในรูปแบบต่างๆ การเชื่อมต่อวงจร สายสัญญาณเข้ากับเซ็นเซอร์ การติดตั้งโปรแกรมที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการทดสอบเขียนคำสั่งควบคุมและสั่งงานอุปกรณ์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ฝึกการตั้งค่าโปรแกรม Blynk จุด Cloud เพื่อสร้างชุดควบคุมการเปิดปิดน้ำผ่านมือถือ และการติดตั้งใช้งานแอปพลิเคชัน Blynk IoT เพื่อควบคุมการเปิดปิดน้ำ รวมไปถึงการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วย ไลน์ Notify